สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับในช่วง Teach Me by Jaja K-me นะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Jaja K-me ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง เรื่องที่เป็นประเด็นฮอตนะครับ ในโลกเราวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ mRNA นะครับผม mRNA เนาะ แต่เราจะมาพูดในแง่ของว่า mRNA คืออะไรนะครับ ซึ่ง มันคือ เราเอาตัวนี้ไปใช้ต่อในเทคโนโลยีของการทำวัคซีน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรู้ถึงตรงนั้นนะครับ เรามารู้กันว่า mRNA คืออะไรกันแน่นะครับผม ซึ่งการที่เราจะรู้เรื่องของ mRNA ได้นะครับ เราก็ต้องย้อนไปถึงตัว RNA นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพาไปรู้จักตัว RNA กันก่อนนะครับผม RNA คืออะไรครับผม RNA นะครับคือเราเรียกว่าเป็น ไรโบ อะไรเอ่ย ribonucleic acid นะครับผม RNA นะครับ ribonucleic acid นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีตัวที่คล้ายกันกับเขานะก็คืออะไรเอ่ย มี DNA นะครับผม DNA คืออะไร DNA คือ deoxyribose เนาะ ribonucleic นะครับ acid นะครับผม ตัวนี้คือ DNA เนาะ ซึ่งหน้าที่ของ DNA กับ RNA มันต่างกันนะครับ DNA มีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย DNA นะครับ โดยหน้าที่ของเขานะครับ เป็นหน้าที่ในการ เก็บนะ เก็บสาร พันธุกรรมนะครับผม ก็คือเป็นการเก็บลักษณะของสารพันธุกรรมนะครับ อยู่ในตัว DNA ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นอะไรเอ่ย DNA ลักษณะเป็นอะไร DNA เป็น double strand นะครับ เป็นสายพันเกลียวคู่อย่างนี้เนาะ ที่ใครเคยเห็นนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้หน้าตาแบบนี้เรียกว่า DNA นะครับผม ซึ่งมันประกอบด้วยอะไร เราเรียกว่าประกอบด้วยนิวคลีโอไทด์นะครับ มันจะมีเบส4ตัวเนาะ นิวคลีโอไทด์นะครับ ทั้งหมด 4 ชนิดนะครับ ก็คืออะไรเอ่ย A T C G นะครับ 4 ตัวนะครับ นิวคลีโอไทด์นะครับ แล้วก็อะไร sugar นะครับ ใช้น้ำตาลนะครับ ก็คือใช้เป็น deoxyribose นะครับ deoxyribose เป็นไงเอ่ย มันเป็นน้ำตาลวงห้าเหลี่ยมนะครับ เรามองง่ายๆเนาะ เป็นน้ำตาลวงห้าเหลี่ยม นะครับ ที่ตำแหน่งที่2นะครับ ตำแหน่งที่2ของเขานะครับ จะเป็น deoxy ก็คือไม่ใช่ OH นะครับ จะเป็นเพียงแค่ไฮโดรเจนนะครับ ที่เหลือจะเป็น OH นะครับผม อันนี้ง่ายๆเนาะ ตัวสุดท้ายนะครับ มันต้องมีอะไรเอ่ย phosphate backbone ครับผม PO4 3ลบนะครับ ที่เป็น backbone นะครับ คือตัวที่มันขึ้นสาย double strand นั่นเองนะครับผม โอเค หลังจากนั้นแล้ว RNA นะครับ เรามาดูองค์ประกอบก่อน RNA นะครับ หน้าที่ของเขานะครับ มีหน้าที่อะไรเอ่ย มีหน้าที่ส่วนใหญ่เป็นหน้าที่การ transfer ข้อมูลนะครับ มองง่ายๆว่า RNA ส่วนใหญ่นะครับ จะมีหน้าที่ transfer นะครับผม transfer ข้อมูลนะครับคำสั่งนะครับ จาก DNA นี่แหละ โอเคนะครับ แต่เดี๋ยว transfer ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มันต้องทำการ transfer นะครับคำสั่งครับจาก DNA เพราะว่า DNA เนี่ยเป็นตัวเก็บสารพันธุกรรมนะครับ แล้วก็เซลล์นะครับ มันจะมีนิวเคลียสเนาะซึ่งในนิวเคลียสมันจะมี DNA นะครับมาดูกันอันนี้นะฮะเซลล์เนาะเซลล์นะครับ อันนี้เป็นนิวเคลียสนะครับ แล้วก็ในนิวเคลียสนะครับ มันมี DNA อยู่ใช่ไหมเป็นตัวเก็บนะครับ เพราะฉะนั้น DNA จะเป็นคนสั่งนะครับว่าเซลล์จะต้องทำอะไรนะครับ มันสั่งยังไง มันสั่งโดยการสร้างนะครับตัว RNA นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดหลายรูปแบบนะครับ มาใช้งานภายในเซลล์นะครับผม ซึ่ง RNA นะครับ มีทั้งหมดกี่ชนิดเอ่ย เอาเท่าที่เรารู้กันเด็กๆนะครับ ก็คือจะมีหมดเท่าไหร่3ชนิดแล้วกันนะครับ เด็กๆเลยนะครับ มีอะไรบ้าง มี mRNA นะครับ tRNA ครับผม แล้วก็ rRNA นะครับผมสารชนิดนี้มันทำหน้าที่อะไรมันคืออะไรนะครับ เรามาดูก่อน mRNA คืออะไร mRNA เราเรียกว่าเป็น messenger RNA นะครับผม messenger RNA คืออะไร มันเป็น RNA สายสั้นนะครับ ก็ไม่ได้สั้นมากนะครับก็เป็น RNA สายสั้นนะครับ ที่มีคำสั่งเฉพาะนะครับผมมีคำสั่งนะครับ เฉพาะครับ ซึ่งมันจะมาจากตัว DNA นี่แหละนะครับ ส่งคำสั่งให้ mRNA นะครับ เกิดการ transfer ข้อมูลนะครับ เพราะว่า RNA ส่วนใหญ่นะครับ มันจะอยู่ในไซโตพลาซึมนะมันจะไม่อยู่กับนิวเคลียสเราเลยนะครับ มันจะอยู่ในไซโตพลาซึม เพราะฉะนั้น DNA จะส่งไปให้หน่วยงานในไซโตพลาซึมว่าต้องทำอะไรครับ เวลาสั่งคือสั่งผ่าน mRNA นะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับ มันทำอะไร มันก็จะเกิดการ transcription นะครับผมเดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูเป็นแผนภาพเนาะ แต่ว่าอันนี้ให้ดูก่อนนะครับว่า อันนี้เกิดการ transcript นะครับผม transcription นะครับ จาก DNA มานะครับ เป็น mRNA ซึ่ง mRNA นะครับ ลักษณะเขาจะเป็น single strand นะครับ แล้วก็มีองค์ประกอบของนิวคลีโอไทด์นะครับ คล้ายกับ DNA เลยนะครับ แต่ว่าตัว RNA เนี่ยจะใช้เป็นอะไรเอ่ย A U C G นะครับ จะมีการใช้ U แทน T นะครับ คือยูราซิลใช้แทนไทอามีนที่อยู่ใน DNA นะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ เราเรียกว่าเป็นไรโบนิวคลีอิกหมายความว่าน้ำตาลที่เราใช้นะครับ ไม่ใช่ดีออกซีไรโบสแต่เป็นไรโบสนะครับ ribose sugar นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะครับจะมีตัว tRNA นะครับ tRNA เนี่ยเรามานิยามก่อน เขาเรียกว่าเป็นตัว transfer นะครับ transfer RNA นะครับไอตัวนี้นะครับ tRNA เนี่ยจะเป็นตัว RNA ที่เล็กที่สุดนะครับ โดยประมาณนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้ ทำอะไร tRNA เนี่ยมีหน้าที่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับตัว translation นะครับผม translation ลักษณะพิเศษของเขาคืออะไรครับ tRNA tRNA จะ เป็นตัวที่มีความจำเพาะนะครับกับกรดอะมิโนนะครับ เขาจะมีตัว กรดอะมิโน ก็คือส่วนที่เล็กที่สุดในการสร้างโปรตีนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ เวลาเขาทำงานเนี่ยคือเขาจะทำงานร่วมกันนะครับระหว่าง tRNA กับตัว rRNA นะครับตัวนี้ทำอะไรเอ่ย tRNA เนี่ยจะเป็นตัวพานะครับหรือว่าเป็นตัวพากรดอะมิโนนะฮะไปสร้าง ต่อกันเป็นสายเปปไทด์นะครับผมหรือว่าโปรตีน ซึ่งลำดับของโปรตีนที่มันออกมาเนี่ยครับผมมันจะขึ้นอยู่กับตัว mRNA ที่มันเรียงโค้ดออกมาจาก DNA โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับตัว rRNA เนี่ย rRNA เราเรียกว่าเป็นอะไร ribosomal นะครับผม RNA นะครับไอ้ตัวนี้ครับจะมีลักษณะเป็นยังไงเอ่ย RNA นะครับ ปกติจะมีลักษณะเป็นก้อนนะครับ นี่เป็นก้อนๆนะครับ tRNA จะมีลักษณะเป็นอะไร เมื่อกี้ M เป็นเส้น R เป็นก้อน T มันจะลักษณะเป็นตัวโค้ดเหมือนสามเหลี่ยมเนี่ยครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งมันจะไปต่อกับตัวกรดอะมิโนอยู่แล้วนะครับ ส่วน rRNA เนี่ยนะครับเป็นไรโบโซมอลนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ translation นะครับ ตัวนี้ translation จริงๆ เขาทำงานคู่กันกับตัว tRNA คืออะไร ไอ้ตัว RNA เนี่ยเป็นตัวถอดรหัสเลยนะครับไว้สำหรับถอดรหัส นะครับถอดรหัสโดยที่ถอดรหัสเสร็จปั๊บ จาก M ใช้ rRNA ถอดรหัสนะครับ แล้วก็ไปเอาโปรตีนมาด้วยตัว tRNA นะครับ เพราะนั้นการทำงานนะครับที่มันเกิดขึ้นในเซลล์นะครับ มันจะเกิดจากการที่ DNA นะครับ มีการคลายเกลียวออกเนาะคลายเกลียวออกนะครับ เกิดการ transcription นะครับ transcription นะครับ ลอกรหัสนะครับ ได้ออกมาเป็น mRNA นะครับ เป็นชุดข้อมูลคำสั่งสั้นๆนะครับผมนั้นตอนแรกมันก็ได้มีการคลายเกลียวเนาะ อย่างเงี้ย เราน่าจะเคยเห็นกันอยู่นะ ปึ๊บนี่ครับ บางช่วงบางตอนของตัว ไอตัว DNA คลายเกลียวออกมาปั๊บนะครับ transcription ออกมาปั๊บได้ mRNA เป็นโปรตีนสายสั้นนะครับ ซึ่งจากตัว mRNA นะครับ เราเอาไปทำอะไรต่อ ตัวนี้นะครับ มันก็จะวิ่งออกไปจาก ตัวนิวเคลียสนะครับ วิ่งออกไปจากนิวเคลียส วิ่งไปที่ไซโตพลาซึมนะฮะไปหาตัว rRNA นะครับ แล้วก็ tRNA นะครับ โดยที่ตัว rRNA นะครับ จะไปจับ เนาะ จะไปจับบนล่างนะครับ เป็นโปรตีนบนล่างนะครับ ตัวนี้ครับทำการ translation นะครับ ก็คือจะเริ่มการแปลรหัสนะครับ จากตัว mRNA นะครับ ที่เป็นต้นแบบนะครับ เรียกว่าเป็นตัว encode นะครับผม จากนั้นนะครับ พอเขาเริ่ม translation ปั๊บ มันก็จะเอาตัว tRNA นะครับ เข้ามาจับ นะครับมี tRNA เข้ามาเดินมาจับนะครับ เริ่ม transcript ทางไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้พอมัน translation เสร็จปั๊บสายโปรตีนมันจะต่อออกไปนะครับ ออกมาเป็นเส้นสีเขียวคือโปรตีนสายสั้นหรือเปปไทด์นะครับ ออกมามันจะได้ออกมาเป็นโปรตีน นะครับ ซึ่งมาจากตัว tRNA โดยลำดับเนี่ยมันเรียงมาจากตอน DNA transcript มาเป็น mRNA ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้น เซลล์ก็จะได้รับโปรตีนออกมาครับ เป็นชุดคำสั่งการทำงานครับว่าให้ทำอะไร นะครับผม ซึ่งอย่างในเรื่องของ ตัว โควิดนะครับ หรือเชื้อไวรัสที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะพูดถึงเรื่องของ ตัว ชุดคำสั่งนะครับที่สร้างเซลล์หนามหรือเราเรียกว่าเป็นโปรตีน spike นะครับผมซึ่งไอตัวนี้นะครับมันจะเป็นยังไงเอ่ย ไอตัว นี่เป็นก้อนโควิดใช่ไหมครับในโควิดเนี่ยจะมีตัวโปรตีน spike อยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งไอตัวนี้แหละมันจะไปจับกับ receptor ของเรานะครับ ในปอดที่เราเรียกว่าเป็น ACE2 นะครับซึ่งตอนนี้เราต้องการที่จะสร้าง ตัวโปรตีน spike นะครับหรือว่าถอดตัวโปรตีน spike ออกมานะครับว่าอยู่ตำแหน่งไหน นะครับเพื่อให้ตัว แอนติบอดีของเรารู้จักนะครับแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันออกมานะครับซึ่งอันนี้เป็นเทคโนโลยีของ mRNA นะครับ ในขณะที่เทคโนโลยีอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแต่มันเป็นการใช้เป็นเชื้อตายหรือว่าเป็นตัวที่ว่าเป็นใช้ตัวอื่นเป็นการนำพาซึ่งตรงนั้นเป็นกระบวนการการนำพา ตัว ที่จะสร้างโปรตีนหรือตัวโปรตีน spike ของเชื้อโรคเข้าสู่เซลล์เท่านั้นนะครับผมโอเคแต่ตอนนี้คือ เราพอได้รู้จัก mRNA แล้วนะครับก็ในวันนี้นะครับก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับ ไว้ใต้คลิปได้นะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับว่าอยากให้เพิ่มเติมตรงไหนนะครับผมแล้วก็ครั้งหน้านะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับแล้วก็สามารถติดตามชมได้ในช่องของ Teach Me by Jaja K-me นะครับวันนี้ผม Jaja K-me ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ